ครับ สวัสดีครับ กราบสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ และก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมบ่าวรุดพาพี่พาน้องครับ มาเลือกเอางัวงามๆ จากหน้าคอกหน้าฟาร์มไปไว้เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับ มาอยู่ที่พยุงฟาร์มคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับ พิกัดนี่ครับ บ้านโคกสูงครับ ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้เพิ่นมีชุดพิเศษครับ ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับ ถือว่าเป็นชุดรายการโปรเด็ดเลยพี่น้องครับผม นี่ครับ ผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะ มีงัวท้องนะครับเนาะ แม่ท้องแม่สาว อนาคตแม่พันธุ์นะพี่น้องเด้อ อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ แล้วก็พ่อพันธุ์ครับผมพี่น้องครับ มีแต่ตัวดีๆ ให้พี่น้องมาฝากกันครับ คู่คมแม่ลูกก็มีพี่น้องครับผม แม่ท้องไซส์ใหญ่ๆ บึกๆ ก็มีให้คือเก่าเด้อครับเด้อ ครับผม ผู้ใดสนใจอยากได้ครับ อยากจะเบิ่งตัวจริงหน้าคอกหน้าฟาร์มมาเบิ่งกันได้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้เห็นบอกว่ารายการเนี่ยจัดให้แบบพิเศษว้าวครับ โปรตาแตกอีกคือเก่าครับผม บ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องครับ เข้ามาแล้วจังได๋ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ของช่องตลาดนัดวัวออนไลน์นะครับ สวัสดีพี่รุดนะครับ สวัสดี FC ของพยุงฟาร์มครับ มื้อนี้มาเปิดหัวครับ พี่น้องเห็นจุ่มกันบ่นั่น
จุ่มกันพี่น้องครับ บ่บอกหลายอย่าง จุ่มกันอยู่นี่พี่น้อง
จุ่มกันนะครับ
เออ จุ่มนี่
แม่ลูก
เออ นี่ที่เด็ดเลยพี่น้อง
แต่ว่าสามแม่นี่ นี่ตัวเมียนะครับนี่เป็นลูกหลอดเบิด
ครับผม
แต่ว่าเขาบ่ได้ถามมาหรอกครับว่าลูกหลอดตัวไหนเป็นตัวไหน บ่ได้ถาม
ครับ
แม่มันน่ะ 150 บวก
ครับ
ตัวนั้นเป็นลูกแท้ครับมัน
ครับ นี่ลูกแท้มีตัวหนึ่งพี่น้อง
ลูกแท้ตัวหนึ่งครับ
ตอนนั้นลูกบุญธรรมบอกที่ไหน
อันนี้ลูกคือว่าเพิ่นเอาแม่มันไปแต่บัดนี้ผันกินนมนำกันบัดเนี่ย
เออ ครับ
กินหมดเลยครับ
แม่นี่รับเลี้ยงหมดเลย
รับเลี้ยงหมดแล้วก็ให้กินนมนำกันทั้งสามตัวแล้วมีแต่ตัวอ้วนครับ
ครับ นี่ครับ ชุดนี้พี่น้องครับ บ่มีตัวใดหลอด บ่มีตัวใดนั่นเด้อพี่น้อง ซ้ำกันหมดเลย
ซ้ำกันหมด แล้วก็
ครับผม
สามตัวนี้งัวน้อยอยู่นี่กินนมนำแม่นี่หมด แม่นี่เลี้ยงครับ
นี่พี่น้อง
เห็นครับ บ่โซนบ่ต่ำเห็นบ่ นี่ครับ กินนม อันนี้ลูกตัวอื่นนะครับเนี่ย
เออ มากิน
แต่ว่าให้กินนมครับนี่
ครับ
แต่ว่าแม่ก็อ้วนเห็นบ่ครับ
เออ ครับ เอาแม่อ้วนๆ หนาๆ พี่น้องครับ ลูกสามตัวครับ
แม่ครับ
อันนี้ถือว่าจะเป็น
ลูกสามตัว
จะเป็นไฮไลท์คือกัน
โอ้ย ลูกตัวแม่สามตัวไปหาหรอกครับ โอ้พ่อ
เออ
ลูกตัวแม่ทั้งเบิดเลี้ยงได้ คันเข้าตัวละ 8-9 เดือนน่ะ
ครับ
หมู่นี่ตัวละหมื่นขวบ
นี่พี่น้องครับ
ลูกสามตัวตัวละหมื่นขวบ
กำลังงามนี่พี่น้อง
บาดนี้แม่อีก 20,000 ท้อง
ครับ
เผลอๆ ติดท้องนะครับ แม่เซิงแล้ว
นี่ครับ แม่ผสมไว้แล้ว
นี่ครับ นี่ครับ เห็นว่ากินนมด้วยกัน อันนั้นลูกเพิ่น
นี่ครับ
ตัวนั้นลูกจริง
ลูกแท้นี่คือตัวนั้นนะพี่น้อง
แม่นครับ ในลูกแท้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ครับ คือว่าเพิ่นเอาแม่ไปแล้วก็
ครับ
เพิ่นก็ให้กินทั้งสาม
เอา นี่
แล้วพี่น้องที่ว่า โอ้ย ลูกเสียบหรือว่าเสียบ
ครับ
อันเนี้ยผมบอกให้ฟัง
ครับผม
คันผมตั๋วเนี่ย ผมก็สิว่าลูกแฝด
<laughs>
แต่ว่าบ่แม่นครับ บ่ได้ตั๋ว
แฝดสามเป็นไปเด้
แม่นครับ แต่นี่เห็นบ่ครับ บ่หาน บ่ต่ำ บ่ถีบ บ่เตะ
บ่แพงมันเถอะ
บ่แพงครับ นี่ให้ลูกกินนม เห็นบ่ครับ อ้วนอยู่โตครับ
ครับ บ่เป็นหยังดอก
มีแต่ตัวงามพี่น้อง ครับ เบิ่งนี่ นี่อีกตัวหนึ่งนี่งามคักนี่
มาหามาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ นมมีสี่หัวอยู่ไหม
แม่นครับ เนี่ยเห็นบ่ วัวตัวเมียทั้งหมด
ครับ นี่ให้เบิ่งก่อนเลยพี่น้องครับผมนี่ครับ
นี่ครับ
ชุดนี้ครับ
จัดไปเลยครับ เบอร์แรกเลย
เอาเบอร์แรกเลยติ
เอาเบอร์แรกครับ
บ่บอกหลายนะ เบอร์โทรกับบ่ยังบ่บอก
บ่บอก 0927170886 อีกเบอร์ 0621298031
เออ เอาครับ เบอร์แรกครับ เอาจัดซะกันเนาะ
ยกหมดนี่ครับ
ครับผม
49 ออกค่ารถเองครับ
49,000 บาท ออกค่ารถเองนะพี่น้องเด้อ
นี่ครับ
ครับ บ่ได้เว้าอิหยังเลยพี่น้องครับผม ชุดนี้ครับ อยากเปิดให้ฟังแฮงครับผม
แม่นครับ นี่ 49,000 ครับ
49,000 บาทครับ ออกค่ารถเองครับ
ได้แม่สาม
ลูกพ่วงลูกสามตัว แม่กับแม่ ลูกกับแม่ครับ
ในท้อง เพื่อติดท้องพร้อมเลย อันนี้บ่ได้ประกันท้อง
ครับผม สี่ตัวนี้รุ่นห้าผมตัวกัน
แม่นครับ รุ่นห้า แล้วก็ลูกตัวแม่มีแต่หนาๆ ตันๆ เลยครับ
มีแต่งามพี่น้อง เอาผมพาเบิ่งไกลๆ นะนี่ครับ เอาบ่แพงนะพี่น้องเด้อ ลูกนี่ครับ เพิ่นเลี้ยงทุกตัวเลยพี่น้องครับผม แม่น นั่นคือลูกตัวจริง นี่ครับ อันนี้คือลูกบุญธรรมนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เอางามๆ นี่แหละ กินนมแม่นี่ทุกตัวพี่น้องครับผม แม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ก่อน 150
150 บวกครับ
ครับ 150 บวกครับ เป็นลูกที่
ลูกแรก
ลูกแรก
นี่ครับ ลูกเพิ่นแท้ ครับ เพิ่นนี่หั่นครับ
49,000 บาทครับ
เบิดคอกครับ ออกค่ารถเองทุกกรณี บ่ได้เอาเลี้ยงไว้ ผมสิไปไว้แต่ขายเกี่ยวข้าวแล้วครับ
นี่ครับ งามๆ เลยพี่น้อง ชุดนี้ครับ 49,000 พี่น้องครับ มาเอาไปไว้เลี้ยงนะพี่น้องเด้อ ยกชุดครับ เข้านาปลาแล้วครับพี่น้อง โอ้ เป็นตัวใหม่เลยล่ะนี่ครับ งามๆ นี่
นี่ให้ลูกกินนมสุดโตครับ
ครับ งามๆ พี่น้องครับ บ่มีตัวใดหลอด บ่มีตัวใดจ่อยเด้อพี่น้องครับ
แม่ก็อ้วนนะครับ
เออ แม่ก็บ่ลงเนาะ
แม่บ่ลงเลยครับ
นี่ครับ
กินนมสามตัวนำกัน
เอา นี่ครับ ชุดนี้ครับผม นี่พิเศษครับ เปิดให้ไร่จ่อหัวได้อพี่น้องครับ เบอร์แรก บัดที่นี่เบอร์ 2 เอาเบอร์แรก
เบอร์ 2
ครับผม
เป็นแม่ลูกกันครับ
แม่ลูกอยู่ใส่ลูกเพิ่น
หาลูกก่อน
หาลูกก่อน <laughs> นี่ครับ เอาไปหาลูกมาก่อนพี่น้อง ลูกกำลังมาครับ ไล่ลูกมาใส่แม่กันพี่น้อง นี่ครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็นแม่ลูก
ลูก KF68 ตัวผู้ครับ
ลูก KF68 ตัวผู้ อันนี้ลูกเพิ่นบ่ ลูกตัวลูกเพิ่นบ่
ตัวไหนครับ
อันนี้ตัวลูกเป็น
อันนี้ตัวลูกของตัวนั้นตัวนี้ลูก
ครับ
KF31
31
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เป็นลูกหลอดเหมือนเนาะ
แม่นครับ ลูกหลอด อันนี้เพิ่นก็ว่าช็อกโกแลตกับพริกแดง แต่ว่าอันเฮาบ่มีใบนำเพิ่น เฮาก็เลยบ่ว่าครับ
ถามให้พี่น้องเพื่อพี่น้องเพิ่นสงสัยครับ เอา
พี่น้องเบิ่งหลอดบ่หลอด พี่น้องเบิ่งตัวตนมันก็ฮู้ดอกครับบ่เป็นไผขี้เกียจเลย
เออ ครับ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อครับ บัดนี้มาเบิ่งทางนี้ครับ
ทางนี้ครับ
68
68 ครับ ลูกแรกครับ แม่ผสมแล้วได้ 2 เดือน จัดไปเลยครับ
ครับผม
25 ครับ
25,000 บาทพี่น้องครับ อันนี้เป็นลูกที่ใดครับ
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกพี่น้องครับ อ่ะ แม่ส้นสูงเท่าไหร่
145 บวกครับ
145 บวก เบิ่งเลย
นี่ครับ หูบ่หูเบิ่งเลยครับ
หูเชื่องครับ เพิ่นจับงัวให้เบิ่งทุกตัวแหละพี่น้องครับผม เอา นี่เด้อครับเด้อ อนาคตพ่อพันธุ์ได้เด้พี่น้องนี่ ตัวลูกแดงยิ่งครึ่งเด้พี่น้อง อ่ะ แดงจนเหลี่ยมครับ ทายาท KF68
พี่น้องทางพี่ไม้ เบิ่งคลิปนี้ของบ่าวยุงแล้วโทรหาเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นอยากได้แบบนี้
ครับ
หนาๆ อย่าย่นหนาอยู่ปันหมาพิทบูลเหรอครับ
นี่ครับ เอางามๆ เลยพี่น้องครับผม นี่แหละ ผู้ใดกำลังหาอยู่นะครับเนาะ ครับ
ขออนุญาตด้วยครับ ที่บ่ทันได้รับเด้อพี่น้องเด้อ พอดีกำลังไลฟ์สดอยู่
นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังมีโทรเข้ามาพี่น้องครับ
นี่ครับ
อ่ะ เท่าไหร่ก่อน ย้ำราคาอีกรอบนะ
25 ออกค่ารถเองครับ
25,000 บาท ออกค่ารถเองครับ เบอร์ 2เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ครับ บัดที่นี่ไปจังไหนครับ
ต่อไปเป็นแม่ม้านครับ
แม่ท้อง แม่ท้องอ่ะ
แม่ท้องครับ
แม่ท้องนะพี่น้องเด้อ
นี่ครับ
ครับ
สาวท้องแรก 5 เดือน
นี่ครับ สาวท้องแรก 5 เดือน
4-5 เดือน สูง 145 บวก เกือบ 150 แล้วครับนี่
นี่ครับ ส่วนสูง 145 บวก เกือบ 150 ครับ ตัวนี้ครับ ท้องกับพ่อใด สาย
ท้องกับพริกแดงครับ
ท้องกับพริกแดง SK 581 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นสาวท้องแรก ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
ตรวจแล้วเรียบร้อยครับ
ตรวจแล้วเรียบร้อย
บ่ท้องรับไป 5,000
นี่ครับ
เอาวัวฟรีไปด้วยครับ
นี่ครับ งัวฟรี แถมให้ 5,000 เด้อพี่น้อง
แถมให้ 5,000 ครับ คันบ่ท้อง
นี่ครับ กีบหูดำครับผมพี่น้อง ลำโตใหญ่ยาวเด้อครับเด้อครับ
แข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาก็ใหญ่ครับ นี่ครับ เบิ้งท้ายเบิ้งหลังครับ กกหางใหญ่เครื่องดำเด้อพี่น้องครับ นี่ สีสองฝั่งทางพุ่นเสมอเนาะ
แม่นครับ ครับผม เสมอกัน
นี่ครับ บ่มีด่าง แม่บักใหญ่พี่น้องครับ เป็นสาวท้องแรก ตรวจท้องเราเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับผม แม่นี่ครับ
นี่ครับ นี่ ผมนี่จับให้เบิ้งว่าหยัง เพราะว่าพี่น้องว่ามันซนมันต่ำบ่ มันดื้อมันแคะบ่นี่ครับ
นี่ครับ โครงสร้างใหญ่ๆครับ ลำตัวยาวๆ
ตัวนี้ลูกแรก สุว่าพ่อลูกสามถ่วมหัวครับนี่
<laughs> ครับ ลูกเพิ่งเข้าท้องพี่น้องครับประกันท้องนะครับเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้ก็ประกันตำหนิให้คือเก่านะครับ ครับผม
ซื้อหัวสาว 25,000 29,000 35,000 จักยามใดสิเซิง
ครับ
จักยามใดสิท้องครับ
ครับ
เอาแม่มานไปเลยครับ
นี่พี่น้อง
จัดไป
ครับ ว่าเท่าไหร่ครับ 27 ครับ บัดนี้ นี่ครับ เพิ่นอวยโตให้เบิ่งพอดีพี่น้องครับ
ไป
27,000 บาทพี่น้องครับ
27,000 บาทครับ
นี่ครับ
ส่งฟรีอีก 100 โลครับ
ส่งฟรี 100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ ครับ 100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีให้ครับผม นี่ครับ เบอร์นี่ครับผม เบอร์ที่ 3 นะพี่น้องเด้อ ครับผม บัดนี้เบอร์ 4
เบอร์ 4 ครับ
เบอร์ 4 ทางไหนครับ เบอร์ 4 ออกนอกมันบ่
ออกนอกครับ
เออ ออกนอกพี่น้อง เอา นี่ เบอร์อื่นเอากันนี่นี่ก็ได้ <laughs> เอามาเบิ่งเบอร์ 4 ครับ เบอร์ 4 นี่เอาตัวใดครับ
นี่ครับ
นี่ครับ แม่เฟรมใหญ่ครับผมพี่น้องครับ รายละเอียดจังไหนครับแม่นี่
ตัวนี้ท้อง 4 เดือน
ท้อง 4 เดือน
เป็นลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
สูง 145 บวก
145 บวกพี่น้อง
ท้องกับพริกแดงครับ
ท้องกับพริกแดงพี่น้องครับ เป็นลูกที่สองในท้องครับผม แม่นครับ พี่น้องครับ เอา ตรวจท้องเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ประกันท้องที่ 3 ถึง 4 เดือน
นี่ครับ ประกันท้องให้เด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่หนาบึก ครับ ลึก จึ๊บ บะตักเชิด
หนาหนา ยาวๆ ใหญ่ๆ ล่ำๆ เลยพี่น้องครับ ลูกที่สองในท้องครับ เบิ้งท้ายเบิ้งหลังครับ นี่เด้อครับ ผู้ใดกำลังหาอยู่เนาะครับเนาะ ครับผม อยากจะได้ครับ นี่ครับ แดงดีสีเข้มนะพี่น้องครับผม กับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะ
สีนี้ครับ ลูกสองในท้อง
เออ ครับ เอาฟังราคานะครับ ว่าเท่าไหร่
26,500 ครับ
26,500 บาทพี่น้อง แม่บักใหญ่บักอ่างนะพี่น้องเด้อครับผม ยาวๆ ยกๆ หนาๆ จังซี่ล่ะ นี่ครับ มาเบิ่งเอาครับผม อันนี้ลูกที่สองในท้องครับผม เบอร์ที่ 4 เนาะครับผม แม่นครับ บัดนี้เบอร์ 5 ครับบัดนี้
เบอร์ 5 ครับ
มานำ
เบอร์ของใหญ่ผมครับ
บัดนี้ของใหญ่ของหนาครับ เบอร์ 5 พี่น้องครับ หนาๆ ตันๆ ล่ำๆ
สาวท้องแรก 6 เดือน
สาวท้องแรก 6 เดือนครับ ท้องพ่อใด
อันนี้พระได้เปลี่ยนเขาให้ด้วยครับ KF31 ครับ
ท้อง KF31 ครับผม นี่ครับ ท้องกับ KF31 พี่น้องครับ สาวท้องแรก 6 เดือน
หนาแฮงว่าเป็นสร้าง
ครับ ใหญ่หนาครับ
เบิ่ง ผมปล่อยให้เบิ่งครับ ให้ย่างให้เบิ่งครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ กกหางนี่ย่างไงพี่น้องครับผม โอ้ ครับผม เอา ล่ำๆ หนาๆ บึกๆ ตันๆ ครับ โบดฉ่ำๆ เลยพี่น้องครับ กีบหูดำ ถุงเท้าดำ ยกสูง
ใหญ่แฮงครับ
ครับ โครงสร้างดีครับ นี่ เบิ่งเอานะครับเนาะ เบิ่งแนวหลังเด้อพี่น้องเด้อ หนาตัน ท้ายใหญ่โยนต้นเด้อพี่น้อง นี่ครับ แม่แบบนี้ส่งลูกเก่งครับผมพี่น้องครับ นี่โตหนาๆ จังซี่ อ่ะ ผู้ใดกำลังหาครับ เป็นแม่พันธุ์แม่คอกแม่หลักครับผม มาเอาตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ บัดที่นี่ครับ ฟังราคานะครับ หนาๆ
35,000 บาทครับ
35,000 พี่น้องครับ หนาๆ ย่นๆ
ส่งฟรี 100 โล
ส่งฟรีอีก 100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ
ขานี่ผมว่ามันเสาจวนครับ <laughs> นี่แฮงแล้วก็ลึก พี่น้อง เห็นย่อนๆ จังซี่ คือความลึกของงัวเด้อ ครับ บ่มีตำหนิแต่ว่าลึก
ครับ
อันนี้สาวท้องแรกเบิ่งลึกบ่ลึก คิดเบิ่งโลด
เบิ่งแข้งขา เบิ่งกีบ
ใหญ่แฮงครับ ครับ สามารถส่งฟรี 100 โล
35,000 ส่งฟรี 100 กิโล
สาวท้องแรกกับ KF31
ประกันท้อง ประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ ท้องอยู่ 6 เดือนแล้วพะนะพี่น้องครับผม เอา นี่ครับ สาวท้องแรกครับ ผู้ใดหาจังซี่อยู่ครับผม เอา นอกตั้งๆ นี่เบิ่งแผ่นหลังเพิ่นนะครับ แตกมาหญ้าเลยพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตา โอ้ ครับผม เอา โบดฉ่ำครับ เป็นตาเลี้ยงพี่น้องครับผม งัวโครงสร้างดีๆ ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวโทรครับ อ่ะ โทรไว้ได้ก่อนนะครับ แบบนี้ อ่ะ นี่เด้อ ครับ เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปไปเบิ่งชุดแม่สาวครับ
ชุดแม่สาวบัดนี้พี่น้องครับผม อ่ะ เบอร์ 6 เด้อครับเด้อบัดนี้ ครับ แม่สาวกับพ่อพันธุ์บ่เนาะอยู่นี่ นี่พี่น้อง
แม่นครับ
นี่
ถอยไปหนู
ครับผม
ไปพุ้น หันหน้ามา
บัดนี้เบิ่งแม่สาวบัดนี้พี่น้องครับ
นี่ครับ
เอารายละเอียดจังไดครับ
งานพรีเมียมอยากนำเสนอเลยครับนี่ โล้นธรรมชาติครับ ตัวแม่
โล้นธรรมชาติครับ เป็นแม่สาวโล้นธรรมชาติ
ลูก KF68 ครับ
ลูกสาว KF68
13 เดือน
อายุ 13 เดือนพี่น้องครับ
สูง 135 บวก
สูง 135 หนาใหญ่ตัน
แม่นครับ
ล่ำบึกเด้อพี่น้องเด้อนี่
บึกครับ
ครับ นี่ครับ กีบหูดำๆ แข้งขาใหญ่ๆ โตนี่หนาอ้วนตุ้ยเลยพี่น้องครับ
หนังย่อยครับ
<laughs> ครับ เอา
สมัยตะกี้ 39 ญาติกันครับ
เออ ครับ ย่อยหยดๆ เลยพี่น้องครับผม
และ ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
นี่ครับ เปิดเป็นชุดเดียวกันเนาะนี่เนาะ
KF31 ครับ คู่นี่ครับ แพ็คคู่
แพ็คคู่พี่น้อง
นี่ครับ
อันนี้
ยังหนา
KF31 หูเชื่อง จับได้บายได้
นี่ครับเบิ่งขาครับ
นี่พี่น้องครับ เบิ่งขาขอแข้งขาใหญ่ๆ เลยพี่น้องครับ
ปื๊ดขานี่ผมว่ามันคักโพดครับ
นี่ครับ หนาๆ ใหญ่ๆ ตันๆ พี่น้องครับ KF31 ส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับรุ่นนี้
ส้นสูง 135 บวกครับ
135 บวกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอา นี่ครับ ผู้ใดหาอยู่เนาะครับเนาะ อยากได้ครับ
ชุดคู่นี่แหละครับ เอาไปเลี้ยงคู่จูงออกมา บ่อยากอายคนคือเลี้ยงไทยขี้แกนหรอกครับ เอา
งามๆ เลยพี่น้องครับผม นี่ครับ เบิ่งต้นโต โตพ่อพันธุ์นี่ โอ้ อนาคตนะครับเนาะ ไปได้ไกลเด้อพี่น้องเด้อ โครงสร้างใหญ่ครับ
แยก
แข้งขา
แยก
ครับผม
ถ้าแยกคู่นี้นะครับ
ครับ
ตัวละ 27 ครับ
แยกคู่นี่ตัวละ 27,000 บาท
แต่ถ้ายก
ยกเด้บัดนี้
49 ครับ
49,000 เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เอา ยกได้แยกได้ครับผม แยก 27,000 บาทครับ ตัวละ 27,000 ครับ ยกคู่ 49,000 พี่น้องครับผม
แม่นครับ ถ้าแยกก็ส่งฟรี 100 โล
ครับ
ถ้ายกก็ส่งฟรี 100 โลคือกันครับ
เอา ครับผม
ครับ เบิ่งครับ
ส่งฟรี ส่งฟรีอย่างละ 100 กิโลพี่น้อง
เบิ่งขาเพิ่นครับ ฮู้ครับ บ่ฮู้พี่น้อง เบิ่ง
อ่ะ เบิ่งไกลๆ เบิ่งไกลๆ
นี่เพียงเอิกผมเลย เห็นเบิ่งครับ
ครับ งามๆ เลยพี่น้อง
ครับ ใหญ่แฮงครับนี่
รุ่นราวอายุประมาณจักเดือนครับ
อายุ 13 เดือน แล้วก็ 12 เดือนครับ
อันนี้ 12 เนาะ
ครับ
ครับ ตัวนั้น 13 เดือนครับผมพี่น้อง
แม่นครับ
ครับ นี่ อ่ะ ถามย้ำให้อีกรอบซื้อดอกพี่น้องครับผม นี่เงาหางใหญ่ๆ พี่น้องครับ แดงดีสีเข้มครับ แดดกำลังส่องพอดีเลยครับ นี่มุมสีมุมแสงครับ ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์นะพี่น้องเด้อครับผม แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์คุ้มหมู่คุ้มฝูงครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์รับจ้าง
ตัวนี้คันออกลูกบ่แดง เอาไปไปขานะครับ พี่น้องเบิ่งนี่
เออ
ปลาไข่ ไข่ดำเต็มใบ
ไข่ดำครับ
ไข่ดำเต็มใบครับ ไข่คูดำเต็มใบ
ไข่ดำครับ ลึงกระดำ
ดำครับ
นี่ครับ อ่ะ
แล้วก็รองเท้าดำ ใหญ่ ครับผม แข้งขาใหญ่ เล็บเบิ้งหนังครับ เบิ้งหนอก
หูกระดำครับผม
หูครับนี่บ่ทันได้เห็นเขานะครับ แต่ว่า
ครับ
บึก เบิ้งขาบ่ครับ เหยียดทิ้งนี่ครับ
ครับ แข้งขาดีครับ
ใหญ่แฮงครับ
ยกคู่ 49,000
9,000 บาทครับ
ครับผม
ส่งฟรี 100 โล
นี่ครับ ยกคู่ 49,000 บาทครับ ส่งฟรี 100 กิโลครับ ผู้ใดหาอยู่ครับ ฟ้าวโทรให้ไวเด้อพี่น้องเด้อครับ ชุดนี้เบอร์ 6 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ผม อ่ะ บาดนี้จะพาไปเบิ่งเบอร์ 7 ครับผมพี่น้อง ครับ นี่ครับ เบอร์ 6 ครับ ผู้ใดหาอยู่กับฟ้าวเลยพี่น้องครับผม อ่ะ ครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ 7
ไปเบิ่งชุดที่ว่าพี่น้องก็ถามหาหลายเดือน
<laughs>
สั่งมาออเดอร์บ่ทันครับเพราะว่าหายากอยู่ตอนนี้
เออ
งัวงามพวกพี่น้องเขาซื้อเลี้ยงหลาย
ครับ
นะครับ ซื้อใช้เงินหมื่นละไป
ครับผม ทันกับจังทันเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งชุด
จำได้คลิปที่แล้ว EP ที่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวสิเอา EP ที่แล้ว ชุดที่แล้วให้เบิ่งครับ แต่ว่าชุดนี้ EP นี้
ครับ
พี่น้องถามว่าเบิ่งนี่
เออ เอา
อันนี้ติดลูกกระทบนะครับ
ครับ อันนี้ติดสายกระทบพี่น้อง
ลูก VL
เป็นแม่สาวน้อยเนาะ
แม่ครับ แม่สาว 9 เดือน
9 เดือนพะนะพี่น้อง อายุบ่ทันพอปีเด้นี่
สูง 125 บวกแล้วครับ
ส่วนสูง 125 ครับ ลูกสาว VL Rojo เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ อ่ะ นี่ อ่ะ ไปทางคุณครับ นี่ครับ เอา นี่ครับ สวยๆ เลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้อายุ 9 เดือน
แม่นครับ
ครับ บ่ทันถึงปี ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงก็ 125 บวกครับ
125 บวกครับ
ครับ
สายกระทบครับ โครงสร้างใหญ่ๆ ครับ
ใหญ่ครับ ดูกใหญ่ครับ
หนา นี่ครับ เบิ่งข้อแข้งขากระดูกใหญ่เด้อครับ แม่นี่ อ่ะ นี่ครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหลังครับ หูเชื่องครับ ยืนนิ่งเลยพี่น้องครับ นี่ชุดนี้ ให้เบิ่งนำกันนะครับเนาะ ครับ แม่นี่ครับ โครงสร้างจังซี่ ว่าเท่าไหร่
12,500 ครับ
12,500 บาทพะนะพี่น้อง นี่ครับ 12,500 เด้อครับเด้อนี่ ครับผม ผู้ใดกำลังหาอยู่เนาะครับเนาะ อยาก
เลี้ยงฮอดเกี่ยวข้าวแล้ว คันว่าขายต่ำกว่า 12,500 เซาเลี้ยงเด้องัว
ครับผม
เพราะว่าหยัง เพราะว่างัวรุ่นนี้มันจังได๋กะ แม่นอยู่ในตลาดในหยังมันกะ ราคามันก็เกินนี่หรอกครับ
อ่ะ นี่ครับ
เนี่ย มันงามครับ เป็นงัวงาม งัวดูก
เกิน แง่แข้งขา เกินราคาตลาดเลยล่ะพี่น้องครับผม ช่วงนี้ราคากำลังขยับเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ ครับผม นี่ครับ
อ่ะ ผู้ใดหาเนาะครับเนาะ ฮู้เชื่องจับได้บายได้ครับผมพี่น้องครับ
ส่งฟรีอีก 100 โล
บ่พอครับ ส่งฟรีให้ 100 โลพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ครับ 100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีครับ สายกระทบโครงสร้างใหญ่ๆ บ่ต้องห่วงเลยในเรื่องของฮินดูบราซิลพี่น้องครับ เพิ่นได้เรื่องของโครงสร้างครับ อ่ะ ไปหาพ่อนั่นหนาบึกๆ ใส่นี่ โอ้ย
แม่นครับ เลี้ยงมันอ้วนก็บ่ขาดครับ
ครับ
มาว่าอีกตัวครับ
อ่ะ
เป็นลูกสาวของฮุตตัน
อันนี้ลูกสาวฮุตตันพะนะพี่น้องบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะครับเด้อ
อันนี้หัวโล้นครับ
อ่ะ แม่นี่ครับ เป็นลูกสาวฮุตตัน 999 อ่ะ เดี๋ยวปล่อยเพิ่นก่อนก็ได้ครับ เขาหมู่เขาฝูงระบาดนี่ครับ อยากไปหาหมู่แฮง
ก็เป็นงัวที่ตัวดี เนื้อหนัง เนื้อหนังดีครับ หนา
ครับ อ่ะ
หนาครับเพิ่นเนี่ย หนาตึ๊บ
อ่ะ นี่ครับ เพิ่นอยากไปอยู่นำหมู่พี่น้องครับผม
นี่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวฮุตตัน 999/1 นะพี่น้องครับ เนื้อหนังแข้งขาใหญ่ๆ หนาๆ ตันๆ คือกันครับ อันนี้อายุจักเดือนครับ
อายุตัวนี้ 8 เดือนครับ
8 เดือน
สูง 120 บวก
120 บวกครับผม 8 เดือนนะพี่น้องเด้อครับ อ่ะ เบิ่งทางท้ายจังหน่อยพี่น้องครับ แม่
งานโอ้ยเหยาะเลยครับ
อ่ะ แม่นี่หนาใหญ่ตันคือกันครับผมพี่น้องครับ ยุ่ยๆ ยุ่ยๆ ย่นๆ ครับ อ่ะ เครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อครับ อ่ะ ปล่อยเลยก็ได้ครับ นี่ครับ เอา อยากหาหมู่พี่น้องครับ อยากหาพี่หาน้องครับ นี่ครับ หนาๆ ตันๆ จังซี่ครับผม ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
11,500 ครับ
11,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ออกค่ารถเองครับ
ครับ อันนี้ตัวนี้ออกค่ารถเองครับผม นี่ครับ ผู้ใดหาอยู่เนาะครับเนาะ เอา
หนาเลิกครับ
นี่ครับ งามๆ เลยครับ เบอร์ต่อไปครับบัดนี้
เบอร์ต่อไปเป็นงานว้าวครับ
งานว้าววันนี้พี่น้อง
พี่น้องถามหามีแต่อยากได้แบบนี้
เออ นี่ครับ
หาให้แน่ EP ที่แล้ว คนเบิ่งประมาณ 500,000 เนาะครับบ่
ครับผม นี่ สายแดงแบบแสบตาพี่น้องครับ
คันมีด่างบ่เอาเงินจักบาทครับ
นี่ครับผม แดงใหม่ๆ แดงเข้มๆ เลยพี่น้อง
ครับ ครับผม หัวดูกหมูเป็นลูก 68 ครับ
ลูก 68 พะนะพี่น้องครับ ตัวนี้ เอา เป็น
นี่ อันนี้หัวดูกหมู
ครับ เป็นงัวดูกหมูครับ หนาๆ ตันๆ นี่ครับ นะพี่น้องเด้อครับผม แดงเข้มครับ บ่มีหม่องฟิวเลยเหรอพี่น้องครับ บ่มีด่าง บ่มีแป้วเด้อพี่น้องเด้อ อายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้อายุ 7 เดือนครับ
7 เดือนพี่น้องครับ เบิ่งรอบตัวเนี่ยจักหน่อย อ่ะ นี่เด้อครับ บดฉ่ำครับ กกหางใหญ่เครื่องดำพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ได้
แต่ว่าสีนี่บ่ต้องถามหาครับ
สีเม็ดบักขามแก่ๆ ใหม่ๆ แสบๆ เลยล่ะพี่น้องครับผม เอา เดี๋ยวเบิ่งโดนครับ ตัวนี้กีบหูดำนะครับเด้อ แดงเหลี่ยม เหลี่ยมบักคักครับ อ่ะ เป็นลูก 68 พี่น้อง
แม่นครับ
ส้นสูงประมาณเท่าไหร่หรอ
ส้นสูงก็ประมาณอยู่ 115 บวกเอา
115 ครับผม เอา นี่ครับ เออ เอา เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นอยากไปหาหมู่พี่น้องครับ งัว อ่ะ นิ่งๆ ดูลูก เออ เอา นี่ครับ
นี่ครับ
เอา ฟังราคานะครับ
อ้วนๆ ตันๆ 10,500 ครับ
10,500 พะนะพี่น้อง <laughs> 11,500 พี่น้อง นี่ครับผม ผู้ใด
ผมเห็นมันขายในเฟซในไลน์กัน 15,000 16,000 ครับเอา
ครับ
10,500 ออกค่ารถเองครับ ทุกกรณีเบิ้งหนาๆ ย่นๆ นี่ครับ
นี่ครับ 11,500 เด้อพี่น้องเด้อครับ ตัวนี้ ผู้ใดกำลังหาอยู่นะครับเนาะ
นี่ครับ
เอา ปล่อยเลยก็ได้ครับ นี่ครับ เบิ้งเหลี่ยมตัวนี้
ปล่อยเสียกให้เบิ้งพร้อมครับ มา นี่เลย
11,500 บาทพี่น้องครับ ผู้ใดกำลังหาเด้อครับเด้อ ครับ งามๆ เลย อ่ะ นี่ครับ ชุดนี้ครับ อ่ะ เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปเป็นชุดวาวยกคอกครับ
วาวยกคอกบัดนี้ ชุด
ตั้งฟาร์มครับ
ตั้งฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้ นี่ครับ
นี่หมดนี่
ชุดนี้มีเป็นนี่พี่น้อง
งัวไม่ตัวละหมื่นขวบครับนี่
นี่ครับ
เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัวครับ
10 ตัวพะนะพี่น้องครับ ชุดนี้ครับ
ตัวเมียทั้งหมด
ยืนเรียงกันอยู่นี่ครับ มีแต่ตัวแม่นี่พี่น้องครับ
ตัวเมียทั้งหมดครับ ลูกกระทบ
ครับ สาย
อายุเฉลี่ยตั้งแต่ 8 ถึง 11 เดือน
8 ถึง 11 เดือนครับ สายกระทบพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ครับ
อ้วนๆ ตันๆ ครับ
ลำโตใหญ่ยาวทุกโต ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ ไล่เลี่ยกัน
ส่วนสูงกะ 120 บวกถึง 130 ครับ
120 บวกถึง 130 ครับ ชุดนี้ 10 โตเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดนี้ ครับ 10 ตัวครับ งามๆ ครับ
นี่ครับ เป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับผมพี่น้องครับ 10 โต สายกระทบ อายุรุ่นราวกะประมาณบ่ทัน ประมาณชนปีพอดี
แม่น
ครับ เกือบ
กะตั้งแต่ 8 ขึ้น
ครับผม
ไปหา 10 11
ประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม
แล้วส่วนสูงโต 125 30 ก็มีครับ เห็นว่าหมูใหญ่
นี่ครับ จังซี่ หนึ่ง สอง สาม จังซี่ 30 พุ่นละพี่น้อง
30 ครับ นี่ หมูนี่ หมูนี่ หมูนี่
นี่ครับ เอา นี่นะครับ ชุดนี้ยกชุด ฟังราคานะครับ
มันก็สิบ่ได้ตัวละหมื่นอยู่ติ
เออ คันตัวละหมื่นก็เท่าไหร่ 100,000
100,000 ครับ
เออ นี่ครับ
89 ครับ
89,000 บาทพะนะพี่น้อง ครับผม
ครับ
89,000 ครับ 10 โต 10 หัวใจ 10 เบอร์ครับ มีแต่แม่สาวครับ รุ่นราวเป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์ม อายุ 8 ถึง 11 เดือน จะชนปีพอดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยงไปขุนคราวเดียวครับ
บ่ขาดครับ เพราะว่าหยัง งัวไซส์เนี่ย แม่นอยู่ตลาดอยู่นี่ อันนี้มีหมื่นกว่าอยู่แล้วครับ นี่ นี่ ชุดนี้
นี่
หมื่นกว่าบาทอยู่แล้วครับหนึ่ง
ครับผม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี่เป็นหมื่นกว่าอยู่แล้วครับ งัว
นี่ครับ ขัดมาให้แล้ว
ต่อรองกันได้ บ่ต่ำกว่า 9,500
ครับ
ผมจะบอกเลยนี่ รุ่นนี้ แต่ว่าเราเลี้ยงเดือน 2 เดือน มีหมื่นข้ามสู่ตัวครับ
นี่ครับ
แล้วเป็นตัวเมียทั้งหมด
ครับ
ตัวใดดี ตัวใดหนา ตัวใดไง เขาขัดเป็นงัวแม่บอก
นี่ครับ
งัวตัวนี้ลูกกระทบเลยครับ ซุมนี่ลูกกระทบไง เป็นบราห์มัน เป็นไทยขี้เกียจ
ครับ นี่พี่น้องครับ นี่ก็ลูกกระทบ
10 ครับ ตัว
ครับผม
10 ตัว 89 ครับ
89,000 บาท แต่มีแต่บัด
1,890 ส่งฟรีอีสาน แต่ราคาต่อไปนี้ออกค่ารถเอง
นี่ครับ
85 ครับ
85,000 บาทครับผมพี่น้อง ออกค่ารถเองนะครับเด้อ 89 ส่งฟรีอีสานครับ
10 ตัวครับ
85 ออกค่ารถเอง ชุดนี้ครับ 10 โตเด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นแม่สาวล้วนๆ ครับ เอาชุดตั้งคอกตั้งฟาร์ม มื้อนี้พยุงฟาร์มจัดให้พี่น้องครับ ชุดนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ครับ มานี่บ่เคยผิดหวังพี่น้องครับผม ชุดนี้ ผู้ใดกำลังหาอยู่เด้อพี่น้องครับ 10 โตครับผมพี่น้องครับ ชุดนี้ครับ 7 แถม 3 ครับ หรือจะบอกว่า
7 แถม 3 ครับ
7 แถม
8 แถม 2 ก็ได้
8 แถม 2 ก็ได้ครับผม เอา
แต่ว่าพี่น้องถาม FC ถามหลายว่าบ่ทัน แต่ว่าพยุงน่ะ ส่วนมากเพิ่นสิทักเฟซทักไลน์มาวิดีโอคอลแล้วเพิ่นก็เอา
ครับผม
มันบ่ทันครับ พี่น้อง ผมบอกเลยบ่ทัน
ครับ เอา นี่นะครับเด้อ โทรไว้ได้ก่อนเด้อชุดนี้พี่น้องครับผม ผู้ใดกำลังหานะครับเนาะ ครับ ยกชุดไปเลยพี่น้องครับ งามๆ เลย นี่ครับ 10 โตครับผม เป็นแม่สาวล้วนๆ รุ่นราวคราวเดียวกันหมดนะครับเด้อ ครับ ชุดนี้ครับ 85,000 บาท ออกค่ารถเองครับผม อ่ะ นี่ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับ อยากจะเบิ่งตัวจริงก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ แต่ว่าคันเข้ามาแล้วบ่เห็นก็ฟ้าวโทรเด้อพี่น้อง <laughs> ครับผม
แม่นครับ
ว่าชุดแบบนี้ครับ มาไวไปไวพี่น้องครับผม
แม่นครับ
นี่ครับ โทรไว้ได้ก่อนนะครับเด้อ ครับผม อ่ะ มื้อนี้มีแค่นี้เนาะ
แม่นครับ หมู่ออกไปก็มี กำลังส่งก็มี กำลังเข้ามาก็มี แต่ว่าฝากพี่น้องด้วยครับ หลายๆ คอมเมนต์เห็นถามว่า ราคาใด เท่าใด บ้านอยู่ไส หม่องใด
<laughs>
คือเพิ่นก็ลงในข้อมูลเบิ่งให้มันจบซะก่อน
ครับ
เบิ่งให้จบแล้วจั่งค่อยถาม จั่งค่อยทัก
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าโทรถามสิครับ โทรมาเลยครับ โทรมาหาผมโลด
ครับ
รับ 24 ชั่วโมง ฟาร์มก็เปิด 24 ชั่วโมง
ครับผม
เพราะฉะนั้นบ่ต้องย้านครับ ถืกแพง ราคาต่อรองกันมี ได้โปรคือโปร แต่ซุมนี้ครับผมเลี้ยงเกี่ยวข้าวแล้ว ฟ้อนอยู่ก็ได้ขายครับงัว
ครับ
นี่ครับ ฟ้อนอยู่ก็ได้ขายครับนี่ เลี้ยงสลายมีแต่ตัวเมียทั้งหมด และทุกตัวเป็นโบดหมด
ครับผม
หัวโบดคือเครื่องดำ
ครับ
ข้อขาดำ คลิปหูดำ
ครับ
มีตัวเดียวครับ ที่บ่ดำ ครับ แต่เป็นอม
นี่ครับ
นอกนั้นเพิ่งครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือ
ครับ
นี่ครับ เห็นบ่ครับ ท้ายเต็มๆ แล้วนะ บ่แม่นงัวจ่อยงัวซาก
ครับ
แต่เป็นวัวรุ่นกำลังพร้อมขุน พร้อมทำ
ครับ
รับรองเลยครับ ถ้าราคานี้แม่นไปเลี้ยงอยู่ไสก็มีกำไรยามอยากขายครับ
ครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็มีอยู่ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ